เช้านี้นะประโคนชัย
เอาเลย
น้ำตาลน้ำตาลถอย
ช้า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 
ได้อยู่บ้านใหม่แล้วลูก
มีเลขเขาอยู่สามสองตัวสาม
แต่ส่วนมากบางคนหลายคนพอบอกว่าเขาไม่อยากเลี้ยงไม่อยากเลี้ยงหนูดูโครงสร้างได้ ให้ลูกสวยบางทีเขาบี้บี้ก็เอา
นี่ เอามาทางผีเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะแก้อีกตัวลงมาด้วยค่ะ
อ๋อนั่นแหละ
ช้าตรงเบาๆเบาเบา
เสือเสือ แต่เรื่องกินเนี่ย สุดยอด
ชอบไปตัวเสือนี่แหละ เห็นแล้วก็ถูกใจมัน
เสือที่ตัวนี้ ตันกินเก่งมากเลยพี่ แต่แต่เรื่องกินสู้อีนี่ไม่ได้ครับ
สู้แม่นี้ไม่ได้
เอ็นอันนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวแรกดูที่ฟันอย่าดูเขาพี่เขามันยาว
บางคนเขาบอกว่าเขายาววัวได้ลูกหลายตัว ผมไม่เชื่อ ผม
ต้องดูจากฟัน
ผม ต้องดูจากฟัน
นี่ผมไม่มีประสบการณ์เลยแหละครับเพิ่ง
ต้องศึกษาเรื่องฟันวัวครับ
เพราะว่าไม่งั้นพอเจอหัวโล้นนี่ ดูไม่ได้เลย
ผมดูแลให้แหละครับเมื่อกี้นี่
โอ
ที่ทักกันเนี่ยแกเลยดูแลให้ผมล้อมไปเจ็ดสิบไร่นะ
้ โอ้ดีอยู่ค่ะ
ปล่อยไฟฟ้าช็อตก็บ้านนี้มันไม่ค่อยมีใครเลี้ยงวัวครับ ครับ ผมก็เลยอลองดูกันนะ
เอาสายพันธุ์แปลกๆมาเลี้ยงเลยครับดูดี
มันมันในหมู่บ้านหนูอ่ะเขาไม่เลี้ยงชาโลเล่นะ แต่หนูชอบที่มันกินเก่ง